กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ในช่อง PEME ทุกคนวันนี้ก็แบบห่างหายไปนานกับการลงคลิปไม่ได้ลงคลิปมานานมากนะคะทุกคนแล้ววันนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะมาทำคลิปเล่นเกม Subway Surf นะคะ ทุกคนวันนี้จะมาเล่นเกม Subway Surf นั่นเองนะคะ ทุกคนถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย มาอุ๊ยมันมีแบบอุ๊ยของใหม่ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะทุกคน อุ้ย แบบไปยาวๆเนาะ เป้า ว้าว เป้า ทำไมมันช้ามากเลยนะทุกคน แรกๆนี่ช้านิดนึงนะ พอเริ่มได้ของมันก็จะเริ่มแรงขึ้นแล้วนะคะทุกคน จะเริ่มเข้า10,000แล้ว รับดาวคูณ2ชึบ ชึบ เกือบ ชิวเลยชิวเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมด นางรีบหมดไปไหนอ่ะ เฮ้ยไม่เป็นไร ช้ำไปสิครับ เรา อย่าตุยนะ เฮ้ยเกือบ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  เกือบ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  โอ้นี่มันสวรรค์ โอ้ย อ่ะฮะ เออ โอเค ซึ่งทุกคนนะเดี๋ยวเราจะมาบอกทุกคนมาว่าเกมนั้นเนี่ยตอนนี้มันมีแบบกิจกรรมอะไรบ้างนะคะทุกคน เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ เดี๋ยวขอรับของแป๊บนึง ก็จะกิจกรรมที่มีให้แลกตัวละครนะคะทุกคน และนี่นะคะทุกคนตัวละครหมีนะคะ ต้องใช้80เนาะ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะคะทุกคน อันนี้ใช้ร้อยกุญแจเนาะ ใช่ทุกคน เอ้ย เราก็มีกุญแจ เราก็มีนินจา EP 2แล้วกันจะมาเล่นตัวนินจาให้ดู สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะคะทุกคน